สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่อาทิตย์แรกนะคะของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะแม้ปีใหม่แบบนี้นะคะวุ้นต้องมีเรื่องราวดีๆมาฝากแน่นอนเลยนะคะวันนี้นะคะวุ้นพาคุณผู้ชมมาที่บ้านแขกรับเชิญของเราท่านหนึ่งนะคะซึ่งแขกรับเชิญคนนี้นะคะโอ้โหเป็นสาวสวยสาวเก่งมากความสามารถเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นข้าราชการนักแปลอิสระนะคะเป็นคุณแม่ด้วยนะคะโหเป็นหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะวันนี้นะคะเราจะไปเจอกับเธอพร้อมกับลูกแฝดน่ารักน่ารักด้วยนะคะเธอจะเป็นใครนะคะและน่ารักขนาดไหนเดี๋ยวตามเข้าไปในบ้านเธอกันเลยค่ะ พี่มนา สวัสดีค่ะพี่มนา
สวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่นะคะแขกรับเชิญของวุ้นพี่มนานั่นเองนะคะยังไงต้องขอโทษก่อนแอบบุกเข้ามาเลย
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
เดินมาตามเสียงเปียโนอันไพเราะคนดีด
อ๋อพอหรือเปล่าไม่ทราบ
เพราะคนดีดยิ่งสวยกว่านั้นอีกนะคะแหมอย่างที่เราบอกไปว่าเป็นคุณแม่สุดสวยนะคะแล้วก็มีน้องแฝดด้วยไม่รู้ไปเล่นที่ไหนแล้ว
<laughs> ขอบคุณค่ะ ค่ะ วิ่งออกไปข้างนอกแล้วค่ะ
ยิ่งออกไปข้างนอกแล้วนะคะแล้วก็ยังแบบทำงานเยอะแยะมากมายเลย
ค่ะ
วันนี้มาเยี่ยมบ้านทั้งทีพูดถึงบ้านนี้นิดนึงดูแบบคลาสสิกนิดนึง
ใช่คือสไตล์คือเหมือนกับว่าตอนช่วงที่ฮันนีมูนนะคะมีโอกาสได้ไปเอ่ออิตาลีตอนใต้พวกเอ่อยุโรปทางตอนใต้นะคะเราบ้านเมืองเขาจะเล่นสีสันนะคะเหมือนกับเอ่อตึกสีส้มแต่ว่าหน้าต่างสีเขียวอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเราก็ถ่ายรูปมาเยอะมากเลยแล้วก็เหมือนกับมาคุยกันว่าเออแบบอยากได้สไตล์นี้อะไรเงี้ยมันก็จะออกไปใน
ค่ะ อ่า อืม นี้ อ่า โอ้สวยเนอะ ค่ะ ชอบแบบนี้
ทำนองเหมือนคล้ายๆเมดิเตอร์เรเนียนหน่อยๆอะไรเงี้ยนะคะ
อ่าแนวแนวยุโรปอะไรแบบนี้เข้ามาอาจจะคิดว่า
อ่าในยุโรปตอนใต้
บ้านฝรั่งบ้านแบบว่าอยู่ที่เมืองนอกหรือเปล่า
แบบสีตัดกันมากค่ะ
ใช่วันนี้วุ้นก็เลยขออนุญาตมาเยี่ยมบ้านด้วยแล้วก็มาพูดคุยถึงเคล็ดลับนะคะในการแบบว่าเป็นสาว
ค่ะยินดีค่ะ ได้
perfect ขนาดนี้เคล็ดลับการเป็นคุณแม่คนเก่งของลูกแฝดทั้งสองด้วย
อ๋อ จะได้เตรียมใช่ไหมของตัวเอง
เตรียมตัวนิดนึงนะคะยังไงช่วงหน้านะคะถ้าสนใจเรื่องราวแบบนี้นะคะต้องติดตามค่ะกับ ร้อยแปด Living ค่ะ ช่วง ร้อยแปด Variety สนับสนุนโดยเพื่อบ้านสวยนานเหมือนตั๊กต้องสีดูลักซ์อินสปาย ร้อยแปด Living ของเราในวันนี้นะคะมาเยี่ยมบ้านของพี่โมนาวิภาวีคอมันคุณแม่ยังสาวแล้วก็สวยด้วยค่ะ กลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับ ร้อยแปด Living ร้อยแปด สไตล์ที่เป็นคุณนะคะแหมตอนนี้มีสมาชิกเพิ่ม <laughs> ลูกชายสวัสดี
ค่ะชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรคะเอามาอีกคนนึงแล้ว
ดัง
นี่เป็นฝาแฝดกันนะคะชื่ออะไรคะสองคน
ๆอ่าอ่าหนูอยากสวยเหมือนพี่พูนค่ะ
หนูชื่ออะไรคะบอกได้ไหม
<laughs> ชื่ออะไรคะ ได้ค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วคะพี่
สี่ขวบครึ่งค่ะ
โอ้สี่ขวบเองโอ้
สี่ขวบครึ่ง
โหดูโตน่ารักมากๆเลย
อ่ะพาพาพี่วูนเข้าไปในห้องหน่อยนะคะไปค่ะไปด้วยกันเร็ว
อ่าเดินไปด้วยกันเลยลูกวิ่งตามไปพี่วนาค่ะถามนิดนึงว่าสำหรับที่นี่นะจริงๆเห็นแบบบ้านเป็นสไตล์คลาสสิกแบบนี้คอนเซ็ปต์เป็นยังไงคะพี่การตกแต่งบ้าน
ค่ะ ค่ะ คอนเซปต์ก็คือจริงๆมันมีของเก่าผสมอยู่ด้วยค่ะคือจริงๆแฟนเขาชอบแบบอะไรที่มันค่อนข้างละเอียดนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วตอนก่อนที่จะ ทำบ้านก็คุยกันว่าชอบแบบไหนใช่ไหมคะแต่คือตัวพี่เองอ่ะชอบลักษณะแบบเป็น modern คือไม่มีอะไรคือไม่ชอบเก็บของเยอะอะ
อ่า อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่คือก็ตามใจเขาอะเขาชอบแบบคลาสสิกอะไรอย่างเงี้ยก็เออคลาสสิกก็คลาสสิกเราก็เลยไปเอาของจากที่บ้านนะคะ
ให้มันดูแบบโลกๆเขาชอบคลาสสิก อ่า
เหมือนกับมันก็เป็นของเก่าจริงๆนะคะเอามาแต่ง
ค่ะ
That's the way we like to do it. That's the way we like. I never ever let the
มาห้องนี้บ้างห้องนี้เอ๊ะเห็นอยู่แล้วว่าเป็นทีวี
ค่ะ ห้องนี้ ค่ะก็คือส่วนมากก็จะใช้เวลาว่างอยู่ในห้องเนี้ยค่ะเพราะว่าเหมือนกับคือจริงๆสมัยก่อนยังไม่มีห้องห้องเด็กอะค่ะเพราะว่า
ค่ะ อ๋อ ยิงอะไรลูก ค่ะ
สมัยก่อนตรงนี้จะเป็นจะเป็นสวนนะคะ
นั่งเลยนะ ค่ะ
เป็นสวนแล้วก็ ก็คือจะสุดแค่นี้เองแล้วก็เป็นระเบียง
อ๋อ อืม
ทีนี้พอมีลูกก็เหมือนกับเราอยู่ในห้องเนี้ยเยอะมากแล้วก็เหมือนกับค่อนข้างอึดอัดนะคะคือมันก็อยากจะได้ห้องที่เป็นใช่อยากจะได้ห้องของเด็กอะค่ะ
ขยายให้เป็นห้องเล่นเล่นของเล่น
ก็เลยทำข้างนอกเป็นห้องเด็กโดยเฉพาะมันก็เหมือนกับเป็นส่วนที่ต่อเติมภายหลัง
อ๋ออ่า เดี๋ยวเราไปดูกันน่ารักมากๆเลยอ่ะคือไม่กลัวกล้องไม่กลัวคนเลยอ่ะเดี๋ยว
เยอะไปปะคะ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะได้อยู่ค่ะสนุกค่ะอย่างนี้ต้องถามถึง เมื่อกี้เล่นเปียโน
ค่ะ
มีแบบน้องๆมีแววจะเล่นดนตรีอะไรบ้างไหมคะ
อ๋อ จริงๆไม่ได้เล่นบ่อยมากนะคะช่วงหลังเนี่ยเขายังไม่ไม่ค่อยได้เล่นแต่ว่าเหมือนเขาก็ไม่มีอะไรทำเขาก็ไปแล้วค่ะก็ไปเล่นแต่คือก็เล่นไม่เป็นเพลง
อืม อ่าแต่ว่าฝึกไว้
ตอนนี้ก็พยายามใช่กำลังเอ่อให้เขาหัดเรียนเปียโนบ้างอะไรเงี้ยแต่เราคงไม่สอนเองเพราะเขาไม่เชื่อ
อ๋อ ค่ะ
ก็ต้องหาครูมาให้เขาสอน
<laughs> คุณแม่คุณแม่ต้องใจดีแน่เลยอ่ะ
เขาเขาไม่เล่นค่ะถ้าแม่สอนคงไม่เล่นต้องให้แบบครูสอน
น่ารักอ้อนแม่ นะคะแล้วมีอะคูเลเล่ด้วยหลายอย่าง
ค่ะ อ๋ออันนี้อันนี้เอ่อแฟนเล่นค่ะ
แฟนเล่นนะคะวันนี้แฟนไม่มาโชว์ค่ะพี่โมนาเนี่ยทำอะไรอยู่บ้าง
ทำเป็นผู้จัดการทั่วไปอยู่ที่ศูนย์เนี่ยที่ทำเองศูนย์การเรียน
อ๋อศูนย์การเรียนชื่อว่า
บีบุรวาด
อ๋อมีบุญ
Education Park ค่ะ
การเรียนการสอนนะคะเป็นยังไงบ้างมียังไงบ้าง
ก็คือมีทั้งสันทนาการแล้วก็วิชาการคือถ้าสันทนาการก็จะมีแบบมีโยคะมีปั้นดินเอ่อปั้นนี่เนี่ยค่ะเอ่อคล้ายๆโดอะค่ะแล้วก็มีเทควันโดมีเปียโนเหมือนกับ
อืม อืม อ๋อ กิจกรรมเยอะเนาะเด็กๆค่ะ
ค่ะก็มีดนตรีหลายๆอย่างแล้วก็วิชาการก็คณิตเอ่ออังกฤษอะไรพวกเนี้ยค่ะก็มีทุกอย่าง
<laughs> ฝึกเด็กตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะพี่
ตั้งแต่สามขวบอะค่ะขึ้นไปจนถึงเด็กวัยรุ่นก็ก็มีเหมือนกันแต่อาจจะน้อยกว่ากลุ่มเด็กเด็กเล็กอะค่ะ
อืม อ่า เดี๋ยวเราไปห้องนู้นกันดีกว่าได้ค่ะว่าของเล่นเยอะไปห้องนู้นกันไหมลูก
ได้ได้ค่ะ
ไปข้างในดีกว่า
มาเลยค่ะ
นี่นี่เป็นห้องอะไรคะห้องของเล่นของเด็ก
ห้องห้องเด็กค่ะห้องเด็กก็เต็มไปด้วยของเล่นแล้วก็เนี่ยค่ะต้องดูสภาพเอาเอง
ๆเยอะแยะเลย โอ้ยมีนั่งตรงนู้นแล้วขอนั่งด้วยนะ
ค่ะ โอ้
โหใหญ่กว่าห้องคุณแม่อีกนะ <laughs> เข้าใจแล้วว่า
ใหญ่กว่าเพราะว่าแบบมีสองคนแล้วก็กระจัดกระจายค่ะ
มานั่งนี่นะ เข้าใจว่าเวลามีลูกนี่แบบว่าเหมือนแบบจิตวิญญาณนะคะ จะรู้สึกแบบว่าให้ลูกมากกว่าตัวเองอะไรแบบนี้เนอะความสุขนะคะ
ใช่ใช่ก็ทุกอย่างค่ะ
พี่มะนาวมีบทบาทในสังคมมากมายเนอะแต่ก็ยังแบบมีเวลามาดูแลลูกแล้วก็ดูแลได้ดีด้วย
จริงๆส่วนใหญ่อยู่กับอยู่กับลูกมากกว่านะคะอย่างตอนเย็นไม่ถ้าไม่จำเป็นไม่ได้ออกไปข้างนอกเพราะว่ารถมันติดอะค่ะแล้วก็เหมือนกับตอนเย็นเราก็ต้องเหมือนมีภาระต้องมาสอนหนังสือลูกแล้วก็เหมือนเอาลูกนอนนะคะ
อืม ค่ะ เออใช่ อ่า นี่คือกิจกรรมที่แบบว่าทำกับลูกจริงๆตอนนี้หลักๆอยู่กับลูกมากกว่าเลยใช่ไหมคะ
ใช่ จริงแต่ว่าระหว่างวันก็คือทำตอนเข้าไปโรงเรียนเราก็จะมีเวลาไงคะเป็นของตัวเองก็มีทำคือทำงานโชคดีที่ไม่ได้ไปทุกวันนะคะ
อ่า ค่ะ
ก็ที่เหลือก็ก็เหมือนกับมีเวลาว่างไปทำอย่างอื่นบ้างอะไรเงี้ย
อืมแล้วน้องๆล่ะเลี้ยงยากกันไหมแต่ละคนนิสัยเป็นยังไงบ้าง
ก็ก็ เป็นยังไงบ้างคะ
สนุกสนานค่ะมีแล้วแบบ
เลี้ยงยากไหมคะ
อยากมีเหมือนกัน
ไม่บอกว่าเลี้ยงยากไหมคือ
ถ้าออกมาน่ารักอย่างนี้นะ
เหนื่อยแต่ว่าก็มีความสุขค่ะ
ทุกคนพูดอย่างนี้หมดเวลามีลูกแล้วจะแบบ ฉันแนะนำให้มีแต่ต้องยอมรับว่าเหนื่อย
แต่แต่อันนี้เหนื่อยคูณสองนะคะ
ใช่เหนื่อยแบบที่แบบรู้สึกว่าเหนื่อยแต่ยอมอะไรอย่างนี้
แต่ไม่เป็นไรความสุขกลับมาคูณสองก็โอเค
เออ
ถือว่าแลกกัน
สุดๆเลยนะคะแล้วใครเลี้ยงยากกว่ากันผู้หญิงผู้ชาย
ค่ะ จริงๆเขาคนละแบบอะค่ะคือผู้หญิงเขาก็ขี้อ้อนตามภาษาผู้หญิงอยู่แล้วนะผู้ชายก็คือผู้ชายเขาจะ
ค่ะ อืม เล่นซนๆเล่นๆหน่อย
ก็จะซนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าพูดถ้าดุเขาเขาก็จะเชื่อแต่ถ้าดุแบบอารมณ์เสียนี่ไม่ได้นะคะต้องพูดแบบมีจิตวิทยาเราต้องบอกเขาว่าเราห้ามเขาเพราะว่าอะไรมันจะมีผลอะไรตามมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า ค่ะต้องมีวิธีอ๋อ เออ อ๋อค่ะ
อย่างเช่นอย่าไปเล่นปลั๊กนะมันอันตรายเขาไม่ทราบว่าอันตรายแปลว่าอะไร
โอเค
เราก็เหมือนกับต้องยกตัวอย่างให้ดูว่าเราก็แบบเหมือนดราม่านิดนึงอะ
อ่า
เหมือนยกตัวอย่างเรื่องลูกเพื่อนอะไรเงี้ยบอกเนี่ยเขาเอานิ้วแหย่เข้าไปแล้วมันเกิดไฟช็อตนิ้วเขาก็ไหม้เลยอะไรเงี้ย
acting ให้ดูอย่างนี้แหละอ๋อลูกเพื่อน อ๋อต้องถามน้องๆดีกว่าวันเด็กแล้ววันเด็กปีนี้อยากได้อะไรคะน้องดา
อยากได้ของขวัญ
ของขวัญคืออะไรอะคะของขวัญอะไรอะคะ
อยากได้ของขวัญ ตุ๊กตาหมีตุ๊กตาหมี
น้องดามีเยอะแล้วนี่คะอืม
น้องจีมาหาพี่วุ้นหน่อยสิ
ก็จะแม่หมด
มาดูตรงนี้หน่อยวันเด็กอยากได้อะไรเดี๋ยวจะซื้อให้นั่งไหม อะไรนะ
อุลตร้าแมน
อุลตร้าแมนเห็นไหมแค่นี้เราก็รู้แล้วถามง่ายๆเด็กๆมีอยู่ในหัวละแต่จะพูดตอนไหนนะคะเรามีความสุขมากๆเลยที่ได้มาเจอครอบครัวอบอุ่นแบบนี้นะคะแล้วก็ยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับอีกหลายๆคนด้วยนะคะอย่าไปกลัวค่ะมีลูกไม่ได้บอกตัวเองนะคะ สนุกค่ะเราก็ต้องแบบว่าเรียนรู้กันลูกก็ต้องเรียนรู้เราเราก็ต้องเรียนรู้เขากันไปนะคะดูพัฒนาการก็มีความสุขไปอีกแบบนะคะวันนี้ก็ไปดีกว่าเดี๋ยวให้น้องๆไปเล่นกันต่อนะพี่วุ้นไปก่อนนะคะขอบคุณพี่วนานะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายกล้องหน่อยลูกบ๊ายบายกล้อง
บ๊ายบายหน่อยค่ะน้องดา
อ่า